กราสวัสดีทุกคนนะฮะ ผมมีจากช่องniloเหมือนเดิมวันนี้มาแปดอ้าว แล้วก็มีหน่อยน้อยอยู่ข้างในซึ่งหน่อยน้อยไม่ได้มาเล่นด้วยมาเป็นตัวประกอบฉาก วันนี้เราจะมาตามหาชัยชนะกันแล้วนะครับโอลี่ไปไหนวะเนี่ย ไปไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มบรรเลงกันดีกว่า ประสิทธิภาพของไอเทมระดับอุปกรณ์จะเพิ่มขึ้นตามลำดับได้แก่ สูงล้ำค่าฮีโร่ตำนานและเทวตำนานโอ้ my goodness มาดูว่าเพื่อนๆจะพาเราได้ไปถึงไหนนะเพื่อนๆไปดูไหมเพื่อนๆ นี่เราก็จะเล่นเป็นล็อบเหมือนเดิมจะไม่เล่นตัวอื่น จะเล่นล็อบยาวๆยาวเหยียด ไว้จะมาทำเทคนิคการเอาตัวรอดของเวเจ้าคลัส มีอะไรบ้าง เอาแบบ basic ก่อนเลยไหม simple ยังไม่ได้แชมป์เลย
พี่ตุ๊กแกตัวกูยัง
แต่วันนี้ได้ไป 3-4 ตาติด
เออไม่ได้มาโดดพกคอ
โดดตุ๊กแกโดดก้านคอเลยชั่วโมงนี้ แนะนำให้ทุกคนลงในที่ที่ใกล้ๆของทองนะ
พี่เจตุ๊กแกด้วย
มันยังไม่เกิดหรอกเอ้ยเพื่อนอยู่ไหนเราอยู่นั่นอ๋อมันนี่แหละ โหเพื่อนไม่เสี่ยงเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินไว้วัยรุ่นโอ้โหตีน 1 2 3 4 5 โอ้8 คน อย่างนี้พี่ก็เละทีนม
มา8 คน
มาอย่างนี้อย่าเรียกว่ามาเรียกว่ามากันทั้งกองทัพ
มันฝูง
เกินครับมาฝูงแล้วฝูงชนเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ใจเย็น มันก็ไม่ฟาร์มกันเลยแหละเพื่อน
ไม่
เปิดกล่องเปิดกล่อง ว่ายน้ำมันไม่โดนเพราะว่ามันต่ำ ไม่ได้กินฉันหรอกมาเลยเพื่อนโพไซดอน อะไรอะไร โดนไปดิ
เบี้ยของมันน้ำมันจะดี
แตก ระเบิดสะพานทิ้งแม่งเลย โอ้มี เพื่อนตายแล้วว่ะ ไม่ได้เราไม่ได้เก็บที่ชุบมาชุบไม่ได้ เอาคูดาวแล้วกัน แอปเปิลทอง ไหนๆก็ไม่ได้แอปเปิลทองแล้วระเบิดต่อ รู้สึกว่าพื้นปูนจะระเบิดไม่ได้นะ เราก็ไม่จำอยู่ด้วย ใช้ไม่หยุด โอเคโอเคโอเค ขอให้ทุกคนเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆฝากดูคลิปเก่าๆด้วย เพราะว่าวิวมันไม่ขึ้นแล้ว
สงสารจังเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเร็วเข้าไปกด dislike ซะหน่อย
dislike ทำไม ไม่ต้องการ dislike แค่นั้นก็พอแล้ว มันก็มีมาบ้างนะ dislike เอาตรงๆ ไม่รู้ใครมือบอลก็ว่าไปนะ ไม่ชอบไม่ว่ากันครับ เป็นกำลังใจให้กันก็ยังดีจะ dislike ทำไม กว่าจะผลิตหนึ่งคลิปคุณรู้ไหมผมอ่านตั้งหลายชั่วโมง ทำกันแบบนี้ไปดราม่าแล้วไปดราม่าแล้วนะ
ใครสน
พอมาปุ๊บไปปักปักปักลงเหว
ดินไลน์แน่
เฮ้ยเราระเบิดสะพานตัวเองบอกว่า เอ้า โอ้ยกูต้องรีบไปชุบมันอีก ระเบิดทิ้งแม่งเลย ตายไหม
Mythic weapon will appear soon. A team member died.
ขอชุบคนนี้ก่อน
A team member was revived. A mythic weapon appeared. Safe areas have been reduced.
ปัง เนี่ยระเบิดระเบิดทิ้งระเบิดทิ้ง ได้แต่ระเบิดในชีวิตเนี่ยไม่ต้องทำมาอะไรแล้ว ใครโดดไปใครโดดไป
Member was revived. Designating safe area.
อุ้ย แรงหมดแรงหมด น้ำติดคอตายเลยทีเดียว ไม่ได้ตีเลย เอามาดูว่าเพื่อนเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ยังไงเราจะไปดูมุมมองโพไซดอนกันดีกว่า เฮ้ยเพื่อนชุบเฉย
Have been reduced.
แจ๋วแจ๋ว
A golden chest will appear soon. A golden chest has appeared.
ใครหายนี่
Designating safe area.
เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ดูตัวแม่งลน
Safe areas have been reduced.
ก็จะปัดซะหน่อยพลาดพลาดพลาด
A team member died.
ชุบอีกแล้วเหรอเพื่อนโอ้แต่ปั๊มจัด อ้าว ไม่เป็นไรไม่ต้องชุบแล้ว
Designating safe area. The statue of revival appeared.
อยู่เกาะอยู่เกาะอยู่เกาะ
Safe areas have been reduced.
กลับกลับกลับเอาว้าวกลับไม่ได้ละ
A team member died. Your team was wiped out.
เรามาดูกันดีกว่าใครจะได้แชมป์
ชนะสิชนะสิ
โอ้เหลือเกาะนี้แน่เลย อุ้ย ยังไงยังไงกล้องดูกล้องดูกล้อง
Designating safe areas.
ดูที่ตลกมาก อุ้ยแปลงเป็นหินเนียนนะเนี่ย
Have been reduced.
ไม่น่าเนียนนะแคบแล้วโดนแน่นอน ไว้เดี๋ยวลองเล่นมั่งดีกว่ากล้อง หน้ามัน เหลือทีมสีชมพูทีมสีทองทีมสีแดง
Designating safe area.
รู้สึกว่าสีแดงจะเยอะก็จริงแต่น่าจะเสียเปรียบละ ชมพูแม่งตึง
Safe areas have been reduced. Battle over.
เออโทษขอโทษขอโทษ
ใครกลายเป็นงัว
เออ
ให้มันกินงวงเข้าไป แม่งมาตลอดเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
เอได้ทุกสถานการณ์จริงๆ เราใครอยู่แถวนั้นเอาขี้ดินอุดปากไอ้น้อยมันเนี่ย กอกปากมันเนี่ย
ถามดิแน่จริงก็ทำอะไร
พามาดูซีซั่น1ด้วย ยันพาร์ทอะ มีอะไรมั่งสายฟรีก็ได้ตังเติมนะ อุ้ยหมวกมีหมวกด้วยเหรอหมวก อ๋อไอคอน เติม 10เราจะมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะ10 20นับแค่ฟังสายฟรีนะ30 40 50 60ได้ทั้งหมด60ทุกคน อะไรอะ คู่มือ แก้วด้วย อุ้ยเจ๋งนกแก้วเจ๋ง นี่หัวแจ็คสเปโร่โอ้โหตาย ถังไม้ โอ้ทรงผมจินตลา ทางการเรียนแปด บอกเลยมีเอฟเฟกต์ skin ด้วยโพไซดอนอะที่เป็นร่างโจรสลัดนะ เอฟเฟกต์ปลาฉลาม ต้องทำให้หมดก่อนปะ ทีนี้คงต้องลาไปก่อน bye bye good night ไว้ EP หน้าแก้มือ